เชื่อแล้วว่าตั้งใจ
โห ไม่เห็นสนใจกันบ้างเลยอ่ะ นี่น้อยใจเนี่ย
สนสิทำไมจะไม่สนล่ะ แต่ใครจะไปกล้าคุยล่ะซีโฟฮอตจะตาย
งั้นเดี๋ยวผมมานะครับ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
แน่เธอมากับซีโฟเหรอ ได้แฟนดีเนาะน่าอิจฉา <laughs> เน่ก็อย่างว่าแหละคนสมัยเนี้ยเขาไม่ได้มองกันที่หน้าตา
อย่าทำอะไรนะ
มีอะไรกันหรือเปล่า
โอ้ย ไปห้องน้ำนานจังค่ะคิดถึงจังเลย
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ แค่คิดถึงอ่ะ
อะไรนะ
ไป กินกุ้งดีกว่า
ตะกี้อ่ะ พี่ไปชดใส่คนในร้านอ่ะผมรู้นะ
โทษทีนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่ไม่ได้ผิดนี่ เรื่องทั้งหมดก็น่าจะมาจากผมเนี่ยแหละ
ซีโฟไม่คิดจะคบใครแบบจริงจังบ้างเหรอ
คิดดิ ผมก็จริงจังนะ ลองคบกับผมไหมล่ะ
ตลก
ผมชอบพี่จริงๆนะ แล้วผมก็ชอบพี่มานานแล้วด้วย